วันที่ ยี่สิบเอ็ดเนาะตรงกับวันพุธ นะ อ่าพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกเดือนมิถุนาเนาะ เข้าหน้าฝน เนาะ อ่า วันนี้ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ยินดีต้อนรับแม่ชีอีกสี่ท่าน นะเข้าสู่ครอบครัววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ นะ ความเจริญ งอกงามของศาสนานี้ ถ้าวัดผลจากกุลบุตรกุลธิดาที่เข้ามาอุปสมบท มาบวชฝึกหัดขัดตน นะ หลวงตาถือว่านี่แหละคือความเจริญงอกงามของ ศาสนา ถึงโลกมันจะรุนแรง แต่ก็ยังมีผู้สืบทอดสืบต่อ นะ นะ ที่มีกุลบุตรกุลธิดาเข้ามาฝึกหัดมาบวช นะมาปฏิบัติอยู่ นะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่า บุคคลใดที่เป็นอยู่โดยชอบโลกจะไม่ว่างจากพระอรหันต์ นะ คำพูดของพระองค์ นะ เป็นหนึ่งเป็นเอกตา เนาะคือ ไม่มีความเปลี่ยนแปลงเป็นสัจจะ ความจริง ถึงจะไม่มีประโยชน์ ต่อคน พระองค์ก็ไม่พูด พระพุทธเจ้าของพวกเราเคยตรัสไว้ว่า อยู่ในป่าเมืองเวสาลี นะ ว่าสิ่งที่พระองค์รู้เปรียบเหมือนใบไม้ในป่านี้มากมายก่ายกองแต่สิ่งที่พระองค์นำมาพูดนำมาสอน เพียง ใบไม้ในกำมือ นั่นก็หมายถึง เรื่องทุกข์ เรื่องเหตุแห่งทุกข์ และก็วิธีดับทุกข์นี่คือธรรมะ เพราะฉะนั้นศาสนาของเรา ดำเนินมา สองพัน กว่าปี ฮะ การเวลา ฮะ สังคมเปลี่ยน มากมายก่ายกอง สมัยก่อน พวกเราถกเถียงกันนั่งเถียงกัน ตาดำตาแดงเอาเป็นเอาตายบาง กลุ่มถึงขั้นต่อยกัน ก็อยู่ในวงแคบ แต่สมัยนี้ ต่าง เพราะโลกมันแคบ การถกเถียงความเห็น ต่าง นะ ตอนนี้ แค่เถียงกันไม่เห็นเห็นนิดเดียว ก็รู้จักกันทั่วโลกแล้วเพราะไม่ได้นั่งเถียงกันแบบสมัยโบราณ นั่งเถียงกันในโทรศัพท์หรือเรียกว่าโซเชียล อ่ะ เมื่อเช้านี้ได้คุยกับไอ้หนุ่มคนนี้ เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยพูดถึงเรื่อง ทฤษฎี อ่ะ ทฤษฎี ว่าคนเราเสมอภาค อ่ะ ก็เลยพูดถึงเรื่อง ทฤษฎีนี้เกิดขึ้น อ่า โอ้พูดถึงก็นานแล้วนะ อ่ะ คือทฤษฎี อ่าสังคมยูโทเปียนโซเชียลลิสต์ นะ คนเจ้าของทฤษฎีนี้ก็คือโทมัสมอร์ อ่ะ อ่ะ บอกคนเสมอภาคกัน แต่พอเอาไปทดสอบแล้วมันเป็นไปไม่ได้ เพราะคนมันมีกิเลสต่างกันจิตใจต่างกันก็เลยล้มเหลว ทีนี้คาร์ล มาร์กก็เอามาทำทฤษฎีแต่ตั้งสร้างกฎสร้างกติกาบังคับ นะ นั่นเห็นไหม คือแนวคิดทฤษฎีนี้มันมีมามานาน นะ แม้แต่สมัยก่อนพุทธกาลก็มี ถึงมีลัทธิมีความเห็นหลากหลายมีอ่าอ่าเขาเรียกว่าอาจาริยวาทอ่ะเป็นลัทธิ สมัยนี้ก็เหมือนกัน อ่ะ สังคมมนุษย์ อ่ะ อ่ะ สิทธิ ขั้นพื้นขั้นพื้นฐาน อ่ะ อ่ะ ของตัวเอง แต่ก็ต้องดูของคนอื่นด้วย จริงไหมถึงมีกฎกติกาขึ้นมา ฮะ เพราะฉะนั้นความเห็นน่ะไม่ผิดหรอกความเห็นต่างเป็นความงดงามนะ อ่าเป็นปัญญาเป็นความรู้ นะ นั่นแหละคือความงดงามของความเห็นต่าง ฮะ แต่ ที่มันไม่งดงามคือเข้าไปตัดสิน ว่าความเห็นตัวเองถูกความเห็นคนอื่นผิดนี่ ฮะ เพราะฉะนั้น อ่า ถ้าธรรมะจริงๆอ่ะมันเป็นกลางๆนะไม่ได้เข้าไปตัดสินว่าผิดว่าถูกเราถกกันความเห็นกันเพื่อให้เกิดปัญญาให้แง่คิดมุมมองนะ นี่มันถึงเป็นความหลากหลายของธรรมเนาะ อ่า นี่แหละคือธรรมะ เพราะฉะนั้น เมื่อสังคมใดก็ตาม นะ ห่างออกจากศีลจากธรรม สังคมนั้นย่อมเสื่อม ย่อมตกเข้าไปสู่อบายมุข เห็นไหม อบายแปลว่าเสื่อมมุขแปลว่าประตู ตอนนี้พวกเรามองดูดีๆว่าเราเดินเข้าไปสู่ประตูตรงนั้นไหม เนาะ เพราะฉะนั้น ธรรมะจริงๆมันเกิดจากมโนกรรม เป็นเหตุ นะ รู้จักคำว่ามโนกรรมไหมมโนกรรม กรรมคือการกระทำมโนเนี่ยคือความคิดปรุงแต่ง ฮะ อ่าไม่ว่ากายกรรมวจีกรรมนะ อ่าล้วนเกิดจากเหตุตัวเดียวคือมโนกรรม เพราะฉะนั้น อ่า จะมารยาทดีวาจาดีขนาดไหนถ้าใจไม่ดีสร้างแต่ความชิบหายวิบัติ ซึ่งเกิดจากมโนกรรมที่ไม่ดี นะ จะงดงามพูดจาไพเราะ นะ แบบไหน นะ มันก็ไม่ส่งผลดีหรอกเพราะเจตนาที่ใจ นะเข้าใจไหม เพราะฉะนั้น มโนกรรม จึงเป็นกรรมเป็นเหตุ อ่า นะ ของความดีและความชั่วทั้งมวล ล้วนเกิดจากมโนกรรม นะ ไม่ว่าท่านจะนั่งอยู่นิ่งๆไม่พูดไม่จา นะแต่ภายในจิตหรือเรียกว่ามโนกรรมก็ยังสร้างภพชาติอยู่เนืองๆไม่ใช่เลย ไม่ต้องเชื่อหลวงตาก็ได้ ไปนั่งดูความคิดตัวเอง ฮะ นะ เพราะฉะนั้น ศาสนาพุทธของพวกเราจึงเน้นเข้าไปที่ใจ เน้นไปที่เหตุคือจิตใจนี่เอง นะ และมโนกรรมนี่เองคือความคิดแห่งใจนะ เพราะฉะนั้นเจตนาถึงเป็นกรรม ฮะ เจตนานี่แหละคือกรรมดูหัวใจตัวเองนะ จะเห็นเลยว่ามีเจตนาหรือไม่ ฮะ โกหกคนอื่นได้แต่โกหกตนไม่ได้ เข้าใจไหม พื้นฐานของใจที่มีเจตนาที่เป็นกุศล มันประกอบด้วยพื้นฐานง่ายๆคือกตัญญูกตเวทีเห็นไหม พื้นฐานเป็นสิ่งรองรับความดี คือกตัญญูนะ อ่า และหิริโอตตัปปะ เห็นไหมหิริโอตตัปปะ ความละอายแก่ใจความเกรงกลัวต่อบาปว่ามีไหมตรวจสอบตัวเองนะที่พูดเนี่ย นี่คือพื้นฐาน นะ ของจิตใจที่เจริญนะในศีลในธรรม นะขาดตัวนี้ไม่ได้ หิริโอตตัปปะและก็ ใจที่เป็นพื้นฐานของความกตัญญู นะความกตัญญูไม่ได้หมายถึงพ่อแม่อย่างเดียว ฮะ อ่า ความกตัญญู นะครอบคลุมไปแม้แต่คนที่ดีกับเราเคยช่วยเหลือเรา นะเห็นไหม นั่นแหละ เราก็แม้แต่เป็นเพียงเล็กน้อยก็ตามอย่าประมาทในความดีตัวนั้น นะ ว่าเราได้รับอะไรจากใคร เราก็ควรแสดงความกตัญญูต่อเห็นไหม นี่คือพื้นฐานของใจที่ดีที่งาม นะ จริงไหม เพราะฉะนั้น ศีล พื้นฐานของศีลก็คือหิริโอตตัปปะ ถ้าไม่มีหิริโอตตัปปะใจก็จะไม่มีศีล นะ ใจก็จะไม่ละอายก่อบาป ใจก็จะไม่มีความงดงามในธรรมเลย นะ หิริโอตตัปปะ เรารู้ตัวเองไม่ใช่ ฮะ เพราะฉะนั้นเจตนานะจึงเรียกว่าเป็นกรรมเมื่อเช้าเนี่ยพูดถึงเรื่ององคุลิมาน ฮะ องคุลิมาน ฆ่าคนในปัจจุบัน เกือบพันคน และก็ไล่ฟันพระพุทธเจ้าด้วย ทำไมเป็นพระอรหันต์ได้ ต้องดูมาดูที่เจตนาเหมือนกันเห็นไหมกลับมาที่มโนกรรม ฮะ เจตนามีไหม ไม่มีแต่กิริยาทำไม ฆ่าคนได้ ทางกายทางวาจา เห็นไหม แต่ใจองคุลิมานไม่มีเจตนา เชื่อไหมเพราะโดนอาจารย์หลอกไม่ใช่ จริงไหม ท่านถึงมโนกรรมไม่ส่งผลรุนแรงแต่ทางวจีกรรมกายกรรมมีอยู่ไม่ใช่เลย ฮะ เพราะฉะนั้น กิริยามารยาทความงดงามภายนอก ไม่ได้บ่งบอกถึง เรื่องมโนกรรมเลย ฮะ จริงไหม อ่า เพราะฉะนั้นอ่าถ้าเราดูภายนอกอย่างองคุลิมานเนี่ย พูดหยาบด้วยนะไอ้หัวโล้นจริงไหมไล่ฟันพระพุทธเจ้า ฮะ พระพุทธเจ้าใช้คำว่าเราหยุดแล้วแต่เธอยังไม่หยุด ทำไมเดินอยู่ถึงบอกว่าตัวเองหยุดนี่คือจุดที่องคุลิมานได้สติขึ้นมา ด้วยปัญญาด้วยเหมาะสมบุคคลสถานที่และเวลา ไม่ได้มีบังเอิญเห็นไหม แค่คำพูดว่าเราหยุดแล้วแต่เธอยังไม่หยุดแต่พระองค์กลับเดินอยู่แต่บอกว่าตัวเองหยุด นี่องคุลิมานผู้มีปัญญาเลิศ อะ อ่ะ ย้อนเข้ามาที่ มโนกรรมทันทีที่ใจตรงใจตัวเอง โอ้ หยุดที่มโนกรรมหยุดเหตุตรงนี้ แค่นี้ อ่ะ อ่ะ กลายเป็นพระอรหันต์ที่ยังที่ดาบยังเปื้อนเลือด ยังไม่มีศีลมีธรรมเลยทางกายกับวาจานั่นน่ะ ฮะ จริงไหม นั่นแหละคือจุดมุ่งหมายให้เราเกิดสติปัญญาที่หลวงตายกตัวอย่างมา ฮะ เพราะฉะนั้นและก็ ชฎิลสามพี่น้อง เห็นไหมเป็นพันกว่าคน ฮะ พระองค์ แค่ไปนั่งอยู่ริมธาร ชฎิลคนพี่ไปถาม อ่ะ เราสวดมนต์เราวิงวอนเราบูชาเทพเจ้าบูชา มาตลอดเราอ่านหนังสือมามากมาย ในพระคัมภีร์ในตำรา อ่านไตรเวทมาจบทุกแขนง อ่ะ อ่ะก็เลยไปสนทนาธรรมกับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ไม่ได้พูดอะไรมาก อ่ะ อ่ะ ท่านพูดว่าจะวิงวอน ร้องขอบูชาสิ่งไหนก็ตาม เมื่อเหตุของทุกข์มีอยู่ ฮะ จริงไหม ความทุกข์นั้นก็ยังคงอยู่ เห็นไหม เหตุของทุกข์คือมโนกรรมยังอยู่ ฮะ จะพ้นออกจากทุกข์จะไม่มีทุกข์มันเป็นไปไม่ได้ เพราะมีเหตุอยู่ผลมันก็ย่อมมีอยู่ ฮะ ฮะ ทีนี้ ชฎิลถามไปว่า ทำไมท่านฝึกสมาธิท่านพูดออกมาไม่เหมือนคนอื่นเลย ฮะ อ่า ท่านพูดถึงเรื่อง คนกำลังคำหาอยู่มากมายเนี่ยแต่ท่านทำไมพูดง่ายจัง ฮะ พระพุทธเจ้าก็พูดว่า นั่งอยู่ฝั่งนี้เราบูชาเราวิงวอน ฮะ ท่านถามว่า อ่าถ้าคนไม่อยากข้ามไปฝั่งนั้นมันจะไปได้ไหมล่ะ จริงไหม ทำยังไงถึงจะข้ามฝั่งนั้นได้ เรานั่งอยู่ฝั่งนี้ ชฎิลผู้พี่ก็เลยตอบว่า ถ้ามันตื้นเราก็เดินลุยไปถ้าน้ำมันตื้น ฮะจริงไหม ถ้าน้ำมันลึกเราก็พายเรือข้ามไป ฮะ แต่ถ้าเราไม่มีเรือเราก็ต้องว่ายข้ามไป พระพุทธเจ้าก็เลยว่า ถ้าเรานั่งร้องขอวิงวอนอยู่ฝั่งนี้ ฮะจะให้ฝั่งทางโน้นกลับมาหาเราเป็นไปได้ไหม ถ้าเราไม่ถ้าถ้าเราไม่อยากข้ามไปเราไม่เดินข้ามไป เราจะมัวบูชา มัวสวดมนต์มัวอะไรอย่างเงี้ยมันจะไปได้ไหมล่ะ มันก็เป็นไปไม่ได้ ฮะ ชฎิลสามพี่น้องได้ยินแค่นี้ ก็กราบขอฝากตัวเป็นศิษย์เข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ฮะเห็นไหม เพราะอะไรล่ะขนาดเขาบวชมามีบริวารทั้งพันห้า เขายังไม่มีอัตตาเลยเพราะความหวังเจตนาที่อยาก รับแสงสว่างแห่งธรรม แสงสว่างแห่งปัญญา เห็นไหม เจตนามันต่างกันทุกวันนี้ถ้าเรานำทิฏฐินำอคติ มาพร้อมอยู่ในใจแล้ว นะเราก็จะไม่ได้รับธรรมอันนั้น เพราะฉะนั้น นะ ธรรมใดๆก็ตามนะ ถึงจะถูกต้องถ้าเราไปยึดก็เป็นอันผิดเนาะ เข้าใจไหม เพราะธรรมรู้ นะแต่ไม่ยึด เนาะ เพราะฉะนั้นขอให้พวกเรา อ่าชาววัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์แม้แต่ตัวหลวงตาก็อย่าไปยึด นะ ดูลงไปที่หัวใจตัวเอง นะ อ่าผิดถูกนรกสวรรค์มันซ่อนอยู่ในจิตดวงนั้นนั่นเองเนาะ อ่าอย่าไปเที่ยวแก้ใครแก้ที่ใจตัวเอง เพราะฉะนั้น วันนี้ หลวงตาก็พูดนะ แล้วก็วันที่ยี่สิบสาม เราก็จะบวชพระเพิ่มอีกห้ารูปนะ บวชพระ บุคคลใดอยากร่วมเป็นเจ้าภาพนะ เพื่อยังนิสัย ไปสู่การบวชในอนาคต สร้างเหตุในปัจจุบันนะ วันนี้นั่นแหละคือผลมันคือพรุ่งนี้ สำหรับปัจจุบันนี้นี่คือผลของเมื่อวานนี้เห็นไหม บางคนบอกชาติหน้าไม่มี อ่าหลวงตาก็เคยถามว่าพรุ่งนี้มีไหมล่ะ ชาติอดีตไม่มีหลวงตาก็ถามว่าเมื่อวานนี้มีไหมล่ะ จริงไหม เพราะฉะนั้น ธรรมที่เกิดอยู่ปัจจุบันนี้แหละ เราจะเห็นทั้งอดีตอนาคต และปัจจุบันธรรม เพราะฉะนั้น สติสติสติ สติเป็นกุญแจ ดอกสำคัญ แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มีเนาะ จำไว้นะ อ้าวตั้งใจรับพร ยะถาวะริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตนินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะจมิชันตุสัพเบปุเรนตุสังกปา จันโยมรลโสยถามณิโชติละโสยถา อภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขัง บะลังสา ธุ